ไม่ต้องหาร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ยากแล้ว โฮมโปรมีบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า จบครบที่เดียว สะดวกง่ายใกล้ๆบ้าน พอดีเลยค่ะหม้อหุงข้าวของคุณยายไฟไม่ติดใช้งานไม่ได้ แต่ได้ยินมาว่าโฮมโปรมีบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า วันนี้เรามาที่สาขาพระรามสองใกล้ๆบ้าน ก็หิ้วมาเลยค่ะ ไปที่ศูนย์บริการซ่อม พี่พนักงานก็จัดการตรวจเช็คอาการ ตรวจสอบว่าเกิดจากอะไร
สอบ
ถามอาการเบื้องต้นค่ะว่าดีนะคะ
เรา
อุ่นใจด้วยช่างมืออาชีพ เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียมาซ่อม ช่วยลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และยังลดขยะที่เกิดจากสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น
และ
โฮมโปรเขายังมีบริการตรวจเช็คและซ่อมนอกสถานที่ ซ่อมให้ถึงบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ
Wow.
เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ทีวี ปั๊มอัตโนมัติ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องกรองน้ำ เตาฝัง และเครื่องดูดควันกระซิบบอกนะว่าราคาค่าแรงราคาเดียวไม่บวกเพิ่ม
ของ
ครอบคลุมทุกสาขาทั่วประเทศสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์
สาม
HomePro หรือ Call Center หนึ่งสองแปดสี่ ได้เลย เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเสียหรือพัง ไม่ต้องหาที่ซ่อมให้ยุ่งยากอีกต่อไป นึกถึง HomePro ศูนย์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า จบครบที่เดียว สะดวกง่ายใกล้บ้าน ยืดอายุสินค้าให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น